ส่วนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปรวบพ่อเลี้ยงโหดนะกระทืบลูกเลี้ยง นานเป็นเวลาตั้งห้าปีตั้งแต่เด็กเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองจนปัจจุบันเด็กเรียนอยู่ป สาม แล้วนะครับ นี่นะฮะเห็นบอกว่าเนี่ย พ่อเลี้ยงเนี่ยเสพยาบ้านะฮะล่าสุดนี้ตอนไปจับเขาบอกเสพมาแล้วสองเม็ด ตำรวจได้มีการไปช่วยเหลือเด็กนะครับที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ชุมชนบ้านหนองกระจงตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและได้มีการจับกุมนายชุมพลอายุสี่สิบห้าเนื่องจากได้รับแจ้งว่าเสพยาบ้าคลั่งทำร้ายลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยงเป็นเด็กอายุเก้าขวบเด็กผู้ชายนะครับ น้องโตโน่อายุเก้าขวบปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นป สาม นะฮะเห็นบอกว่าโดนทำร้ายเนี่ยสารพัดเลยทั้งกระทืบตบตีใช้ไม้เรียวตีขู่ฆ่าด่าหยาบคายกระทำอย่างรุนแรงมาตลอดตั้งแต่ที่น้องโตโน่เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองอายุสี่ขวบจนปัจจุบัน อายุเก้าขวบเรียนป สาม พ่อเลี้ยงก็ยังคงใช้ความรุนแรงกับน้องโตโน่ ล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดมีนาน้องโตโน่ถูกพ่อเลี้ยงกระทืบจึงหนีไปนอนบ้านเพื่อนเพื่อนจึงแจ้งครูที่โรงเรียนนะฮะพอครูทราบเรื่องก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแล้วก็จับกุมพ่อเลี้ยง นะฮะนี่นะตอนที่ไปจับนายชุมพล
เมายา
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจับกุมตัวนายชุมพลพ่อเลี้ยงก็ได้พบกับนางสาววิภารัตน์อายุสามสิบห้าซึ่งเป็นแม่ของน้องโตโน่แล้วก็เป็นเมียของนายชุมพล ตัวของนางสาววิภารัตน์เองครับก็มีสภาพหน้าตาเนี่ยบวมปูดมีแผลฟกช้ำมีคือโดนทำร้ายเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะ บาดแผลเนี่ยเต็มหน้าเลยนะครับ เธอบอกว่าทีแรกทางเจ้าหน้าที่ถามว่าไปโดนอะไรเธอบอกว่ารถล้มนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยพอถามไปถามมายอมรับว่าโดนสามีเนี่ยทุบตีทำร้ายแต่ที่ไม่กล้าพูดทีแรกเพราะตัวเองรักผัว อีกทั้งกลัวว่าผัวเนี่ยจะทำร้ายอีกนะฮะ เออส่วนชุมพลพ่อเลี้ยงนะครับปฏิเสธว่าตัวเองไม่เคยกระทืบลูกแต่ยอมรับว่าเคยใช้ไม้เรียวตี ส่วนยาบ้าเนี่ยเพิ่งจะเสพมาสองเม็ดเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เมื่อสองอาทิตย์แล้วครับเขาเอาน้องไป
ว่าเราทำร้ายลูกไหมครับ
ไม่เคยไม่ได้ทำครับก็มีวันนั้นเมื่อสองอาทิตย์แล้วครับเขาเอาน้องไปทิ้งในป่า สองทุ่มอ่ะแล้วเด็กผู้หญิง
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึง
ผู้หญิงมาส่ง
อ่าครับ
ผมแค่เอามะม่วงเฟี้ยงไปทีเดียวเอง
ครับ
ตะปองก็อยู่แค่นั้นเองผมไม่เคยตีเลย
เมายาแล้วกระทืบลูก
ครับ
ตั้งแต่อนุบาลสองยันปสาม
ถามในซอยไหนก็ได้ว่าถ้าผมกระทืบเด็กนะครับ
เขาพูดกันทั้งซอย
ใครครับ ผมไม่มีผมไม่เคยได้
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ผมไม่เคยได้นี่เด็กเลยครับถามแม่เขาดูเลย ว่าผมกระทืบจริงเหรอ เงินผมก็ให้ไปโรงเรียนนะผมไม่เคยมีนี่นิสัยอย่างนี้หรอกถ้าเด็กไม่ดื้อ
คราวนี้มึงยาวหน่อยเด็กมันจะโกหกเหรอ
ถามแม่มันดีว่าจริงป่ะนะอ่ะผมผมท้าได้เลย
เด็กบอกว่า โดนตีมาตั้งแต่อนุบาลสองจนถึงปสามจริงไหมแม่
แม่พูดความจริงไม่งั้นร่วมกันนะ
จริงไหมแม่อ่าแม่ยักหน้า
ว่าเราทำร้ายลูกไหม
นี่นะฮะเถียงคำไม่ตกฟากนะนายชุมพลนี่นะฮะ เออสุดท้ายเนี่ยนางสาววิภารัตน์เนี่ยบอกว่าเนี่ย ทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกเล่าเลยนะฮะว่าเนี่ย ไอ้ชุมพลเนี่ยเวลาเสพยาบ้าก็มักจะทำร้ายลูกเธอก็พยายามจะห้ามแล้วก็ไม่ฟัง พอห้ามเธอก็โดนทำร้ายไปด้วยนะฮะ เวลาที่ลูกโดนทำร้ายลูกก็หนีไปอยู่บ้านเพื่อนเป็นแบบนี้เรื่อยมานะครับ นี่นะครับอ่ะตำรวจก็เอาตัวไปดำเนินคดีครับทั้งเรื่องของเสพยาเสพติด ส่วนคดีทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงเนี่ยทางตำรวจบอกว่า ยังไม่ได้เอาผิดข้อหานี้เนื่องจากล่าสุดเนี่ยยังไม่พบบาดแผลในตัวเด็กเพราะว่าเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นมาหลายวันแล้วต้องรอให้ฝ่ายผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดนะฮะทางตำรวจก็จะดำเนินคดีเรื่องทำร้ายลูกด้วยนะครับแล้วก็ทำร้ายเมียด้วยนะครับ ล่าสุดทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีได้เข้าให้การช่วยเหลือรับตัวผู้เป็นแม่และเด็กที่ถูกทำร้ายไปอยู่ในความดูแลและเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะครับ แต่ก็มีรายงานว่าล่าสุดนั้นทางผู้เป็นเมียเนี่ยไม่ประสงค์จะเอาเรื่องผัวในความผิดฐานทำร้ายร่างกายแต่จะขอแยกกันอยู่นะฮะเพื่อไม่ให้ผัวเนี่ยมาทำร้ายลูกแล้วก็เธอได้อีกต่อไปแต่เรื่องเอาผิดทางคดีเนี่ย ดันไม่จะไม่ขอแจ้งความซะงั้นเออนี่นะฮะ เอาอุตส่าห์ไปช่วยนะ